หมัดยางยืดเจอคนเหล็กเมียนมา นาบิลเตรียมทำศึกซอลินอูในศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ สำหรับนาบิลเข้ามาสู้ในวันลุมพินีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผ่านการปะทะกับนักชกระดับแถวหน้าของเมืองไทยมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า นักรบแฟร์เทค เมืองไทย พีเคแสนชัย และรายล่าสุดกับกุหลาบดำสจเปียกอุทัย ขณะที่ฟากของซอลินอู นักชกจากเมียนมา เพิ่งเข้ามาสู้ในวันลุมพินีเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผลงานทั้งสามไฟต์นั้นสวยหรู จากการเอาชนะแบบไม่ครบยกทั้งสามครั้ง โดยล่าสุดเพิ่งจัดการปล่อยพลังน็อกคู่ปรับเก่าอย่างพงศิริ พีเคแสนชัย จอมบู๊วัย สามสิบสาม ปีจากอยุธยาในศึกวันลุมพินี หกสิบเก้า และคว้าสัญญานักกีฬาวันมูลค่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐได้ในวันเดียวกันกับที่นาบิลทำได้และไฟนี้เขาจะขึ้นสังเวียนในฐานะนักกีฬาวันครั้งแรก จากการที่ต่างฝ่ายต่างกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มขาขึ้น จึงคาดว่าแฟนมวยจะได้เห็นเกมบู๊ที่ดุเดือดจากทั้งคู่ ที่ต้องการรักษาสถิติชนะต่อเนื่อง และทำผลงานให้เข้าตาให้สมศักดิ์ศรีกับการเป็นนักกีฬาวันน้องใหม่ของรุ่น ต้องมาดูกันครับว่านาบิลหรือซอลินอูที่จะลงเวทีพร้อมกับชัยชนะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ